รถเมล์เหยียบสาวแบงค์ตาย2ศพเลยนะวันนี้ครับในพื้นที่เขตบางซื่อกรุงเทพมหานครนะครับ โดยเกิดอุบัติเหตุรถเมล์เนี่ยชนรถจักรยานยนต์ที่บริเวณแยกประชานุกูลถนนรัชดาภิเษกเขตบางซื่อกรุงเทพ ที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์ของผู้ตายนะฮะถูกเฉี่ยวชนล้มอยู่กลางถนนนะครับและมีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ชื่อว่านางสาวพิมนิภาศรีสุวรรณอายุ34ปีนะครับ อีกรายหนึ่งนางสาวมนัสนัน อายุ31ปีนะเป็นคนขี่ นี่นะเขาบอกสภาพศพเนี่ยคือทั้งสองคนเนี่ยศพเนี่ยทับกันอยู่นะเสียชีวิตทั้งคู่นะครับห่างออกไปเล็กน้อยครับมีรถเมล์ปรับอากาศสีส้มจอดอยู่นะครับ มีร่องรอยเฉี่ยวชนที่บริเวณกันชนด้านขวา นายจำนงบุญจันทร์อายุ55เนี่ยเป็นคนขับรถเมล์ฮะยืนรอให้การกับทางเจ้าหน้าที่ เบื้องต้นสอบสวนทราบว่าผู้ตายเนี่ยนางสาวมนัสนันขี่รถจักรยานยนต์มาพร้อมกับนางสาวพิมนิพา เพื่อเดินทางไปทำงานที่ธนาคารแห่งหนึ่งนะฮะทำงานเป็นสาวแบงค์นะครับระหว่างกำลังยูเทิร์นอยู่ที่บริเวณใต้สะพานได้ถูกรถเมล์สาย49เบียดที่บริเวณด้านท้ายรถจนล้มแล้วก็ถูกรถเมล์เนี่ยทับจนกระทั่งเสียชีวิต นี่นะครับ ตอนที่เกิดเหตุเนี่ย แฟนของหนึ่งในผู้เสียชีวิตนะครับก็ ทราบข่าวฮะก็เดินทางไปติดต่อรับศพผู้ตายนะครับ ซึ่งก็ยังทำใจไม่ได้ต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ทางตำรวจก็บอกว่าเดี๋ยวสอบปากคำคนขับรถเมล์นะแล้วก็ตรวจสอบหลักฐานที่เกิดเหตุเพื่อสรุปเรื่องของคดีดำเนินการตามกฎหมายกันต่อไปนะครับ2รายเลยนะครับเสียชีวิตเช้านี้